ตอนนี้เราก็แน่นอนเรามีซีรีส์วายนะคะ Reset ค่ะ การเกิดใหม่ของดวงดาว แล้วก็ที่กำลังถ่ายทำก็อยู่ข้างๆเลยล่ะค่ะน้องต้าจาก
ครับผม
ฝนล้านฤดูค่ะ
ฝากถึงกระแสซีรีส์ Reset นิดนึงเพราะว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
เป็นเรื่องแรกที่เราทำวายแบบ
จริงๆแล้วเรื่องแรกที่ทำวายอ่ะพี่จะตีนะ
อ๋อเป็นอะไรวะใช่
จะตีนั้นเลย
เนยใช่ค่ะ แต่ว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สองแล้วก็เหมือนเปลี่ยน gen นะคะโตขึ้นนะคะ ก็เป็นปีเตอร์แพนกับน้องปอนแล้วก็แบบนักแสดงเยอะมากค่ะเรื่องนี้
กระแสเป็นยังไงบ้างคะเพราะ
กระแสเปิดมาก็ดีในทั้งในไทยแล้วก็ไป global ด้วยค่ะ ก็ไปต่างประเทศก็ไปติดอันดับหนึ่งที่โบลิเวีย แล้วก็รู้สึกอีกหลายประเทศเลยค่ะ ก็ไปทั้งหมด 190 ประเทศค่ะ
พี่หน่อยตั้งใจอยากทำกี่เรื่องดีคะปีนี้ซีรีส์วาย
ซีรีส์วายทำปีละเรื่อง <laughs>
เรื่อง
แล้วของน้องต้านี่ก็คือเป็นวายเหมือนกัน
ใช่ค่ะ เออค่ะ ค่ะ
ไม่ครับจะเป็น feel สืบสวนสอบสวนมากกว่าใช่
อ๋ อ
ค่ะ
เป็นในตระกูลคนจีนอะไรเงี้ยครับใช่
อื
อืมตอนนี้คือถ่ายทำอยู่
ม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะเพิ่งเปิดกล้องไปได้สักพักหนึ่งค่ะก็รอชมผลงานนะคะ
ครับ
พี่หน่อยพอมาทำซีรีส์วายอะค่ะ มันมีอะไรที่เราต้อง ปรับใหม่ไหมจากละครเดิมที่เราเคยทำ
คือจริงๆต้องบอกว่าซีรีส์วายมันเหมือนอีกโลกหนึ่งเลยอ่ะเราทำละครปกติเนี่ยมันก็จะเป็นแนวแบบ mass อีกแบบหนึ่งแต่พอเป็นซีรีส์วายเราต้องเข้าใจผู้ชมแล้วก็แนวเรื่องเนี่ยมันค่อนข้างจะมีซีรีส์วายค่อนข้างเยอะมากเพราะฉะนั้นเรื่องที่เลือกมาทำก็สำคัญแล้วก็ตัวนักแสดงนะคะแล้วก็ที่สำคัญเราก็รักษาคุณภาพงานในเรื่องของ
ค่ะ
production นะคะแล้วก็ความหลากหลายของเนื้อเรื่องค่ะ
อย่างตอนกระแส ก็ตีนั้นเลยก็คือมันดีมากแล้วก็หายไปหมายถึงว่าพี่ว่า
อันนี้ก็ดีงามมากค่ะ <laughs> ค่ะ
ดีครับ
ตอนนี้ก็โตขึ้นอีก step หนึ่งค่ะใช่
<laughs> ครับผมในวัดภูครับ
ค่ะ
แต่ว่าคือก็หายไปพักหนึ่งก่อนที่จะมาเป็นอันนี้แปลว่าพี่หน่องก็ต้องคัดว่าแบบอยากทำเรื่องอะไรพิจารณามาก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็อยากก็อย่างต้านี่ก็จะมีการพลิกบทบาทด้วย
อืม
อันนี้ก็ต้องบอกว่า เป็นคู่ที่น่าดูมากค่ะ น้องต้ากับน้องมิย่าในเรื่องฝนล้านฤดู เป็นเคมีใหม่ๆอะค่ะ
อ๋อ
อยากให้ติดตามชม
ครับ
ค่ะค่ะ
จริงๆพี่หน่องรู้สึกยังไงบ้างกับการที่ซีรีส์วายเองได้รับกระแสตอบรับที่ดีแล้วก็ได้ขึ้นชอบกับฟรีทีวีเยอะมากเลยเหมือนกัน
อะไรนะคะ
ได้กระแสตอบรับที่ดีได้
ได้กระแสตอบรับที่ดีฟรี
อ๋อ
ในฟรีทีวีก็เอามาฉายด้วยเหมือนกัน
ตอนนี้มันเหมือนมัน mass ขึ้นนะคะ
ค่ะก็จริงๆแล้วซีรีส์วายได้รับความนิยมในวงกว้างแล้วก็ได้รับการยอมรับแล้วก็มี รูปแบบใหม่ๆเรียกว่ามีครบทุกแนวนะคะแต่ก่อนซีรีส์วายเอ๊ะจะเป็นแนวรักแต่ตอนนี้มีทั้งแนวย้อนยุคมีทั้งแนวอย่าง
ค่ะ
Reset เองก็เป็นการย้อนเวลาค่ะก็ต้องบอกว่าตอนนี้มันเป็น
หลายแนว
มันกว้างขึ้นจริงๆค่ะแล้วก็ได้ครบทุกแนวค่ะ
เรื่อง production ก็คือยอมกันไม่ได้เลยเหมือนกัน
โอ้ตายแล้ว production งานนี้ก็รู้สึกจะไม่มีใครยอมใครแต่ของเราก็ต้องบอกว่าเรารักษาคุณภาพแล้วก็ไม่ว่าจะการถ่ายทำมุมภาพหรือว่าเพลงด้วยค่ะ ค่ะ
ขอเข้าเรื่องเลยนะคะเห็น ตอนนี้ก็ Reset on air แต่ว่าก็มีประเด็น
ใช่
ของน้อง
ให้ <laughs> มีประเด็นให้พี่มัน ผลกระทบไหมคะ
อ๋อค่ะจริงๆละคร
น้องเจล ตาเครียดแทนตาเครียดแทน
ก็ต้า เริ่มถอยหลัง
ตาเครียดแทนแล้ว
เขาบอกว่า
ค่ะก็ตรงนี้เนี่ยจริงๆซีรีส์เราถ่ายทำไปตั้งแต่ปีที่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็เพิ่งมาเสร็จต้นปีแล้วส่วนเรื่องตัวงานเนี่ยเราได้วางงานมาค่อนข้างนานนะคะก็เดี๋ยวก็
ค่ะ
ถามว่ายังไงดี
มัน
มันมีผลกระทบไหมคะกับ
กระทบ ไหม
ข่าวคราวของน้องมีผลกระทบไหม
ข่าวที่ออกมา
ข่าวนี้จริงๆแล้วได้เห็นข่าวแล้วนะคะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่า
คะพี่หน่อง
ตัวละครนี้ยังไม่ได้เริ่มเห็นในละครเลย
ค่ะ
นะคะในซีรีส์แต่ว่าก็มีไม่ได้เยอะ ไม่ได้เยอะมากนะก็เป็นจุดหนึ่งของเรื่อง
หมายความว่าบทน้องในเรื่องไม่ได้เยอะมากใช่ไหมคะ
ก็มี ไม่ได้เยอะมากค่ะยังไม่ได้ผู้ชมยังไม่ได้เห็นเลยตอนนี้มาแล้วสิ
ขอโทษนะคะมันมีโอกาสที่จะแบบ
แล้ว ตัดออก
หลุด ตัดออกไหมคะเพราะบทมัน
ตัดออกไหมเพื่อแบบป้องกันปัญหาที่จะตามมาดราม่าอะไรแบบเนี้ยพี่หน่อง
จริงๆตอนนี้ในเรื่องของการโปรโมทตอนนี้เราก็เข้าใจสถานการณ์นะคะก็จะไม่ได้เห็นภาพนะคะแต่ในละครก็มีไม่ได้เยอะเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะ อืม
จริงๆการแยกแยะของคนดูเองกับซีรีส์กับผลงานเองอะครับพี่หน่องเองมีความคิดว่ายังไงบ้างครับ
ค่ะจริงๆแล้ว ความสำคัญมันมีหมดอะนะคะของนักแสดงเนี่ยไม่ว่าจะเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังของ
ค่ะ
ใดๆเนี่ยก็คิดว่ามันเป็นการเป็นศิลปินก็คือต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสังคมอยู่แล้วแต่ถ้ามันเกิดสิ่งใดขึ้นเนี่ยเราก็ต้องมาประเมินว่ามันจะเป็นยังไงส่วนว่าในเรื่องนี้เนี่ย
ค่ะ
Reset เองเนี่ยก็ไม่ถือว่ามีน้องมีเยอะมาก
พี่หน่องได้พูดคุยกับน้องหรือยังคะตั้งแต่มีข่าวออกมา
ยังไม่มีโอกาสได้คุยเลยค่ะเพราะว่าเห็นแต่ข่าวคือตามข่าวกับเรื่องนี้ก็เหมือนทุกๆคนเลยค่ะ
แต่
ตกใจไหมคะว่า อ่ะเป็นคนของเรื่องเรานี่เอง
ตอนแรกก็เห็นแวบๆอ้าวตายก็เราก็แบบรู้จักกับน้องแต่ว่าตอนนี้ก็คือก็ติดตามข่าวเหมือนทุกคนค่ะก็เดี๋ยวรอฟังข่าวไปเรื่อยๆค่ะ
ในฐานะผู้จัดเราแอบเครียดไหมคะพี่หน่องขาเพราะว่ามัน
กระแสก็ค่อนข้างจะ
กระแสรุนแรงพอสมควร
ใช่ค่ะ
ค่ะก็เป็นกระแสของสังคมที่เราเข้าใจได้ค่ะว่ามันเกิดเรื่องตรงนี้ขึ้นก็ เป็นสิ่งที่เดี๋ยวเราก็ต้องพิจารณาในต่อๆไปอีกทีหนึ่ง
แต่ด้วยความที่เพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้มันถ่ายทำเสร็จไปนานแล้วแปลว่ามันกระบวนการตัดต่อมันก็
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้ว
เริ่มมีตัดต่อไป
คือมันตัดเสร็จแล้วใช่
อืม
มันตัดต่อเสร็จแล้วแล้วเนื่องจากงานเรื่องนี้เป็นงานต่างประเทศแต่เราก็คงจะพิจารณาอีกทีนะคะแต่ว่าเนื่องจากไม่ได้เยอะเท่าไหร่
อ๋อ
แสดงว่าอาจจะยังมีน้องอยู่ในซีรีส์
ในเรื่อง
เพราะด้วยความที่มันไม่เยอะมันอาจจะสอดเข้าไป
คือมัน ใช่มันไม่ได้เยอะแต่ถ้า มันก็เป็นส่วนที่มันจะทำให้เรื่องมันดำเนินและเข้าใจเรื่องด้วยอะค่ะ
อ๋อเขาก็มีบทบาทมีเป็นตัวเดินเรื่องในตอนนั้นอยู่
ใช่ค่ะ อ่าก็คือตอนนี้งานมันส่งออกไปแล้ว
คือตัดออกไม่ได้
อ่า
ด้วยค่ะแต่จริงๆก็คือไม่ได้เยอะขึ้นซึ่งเราก็ลองพิจารณาดูค่ะว่ามัน
แปลว่า
มันอาจจะ ณตอนนี้มันยังไม่ได้มีภาพนี้ออกมาด้วย
อ่า
ค่ะ
แต่ว่าในฐานะของการโปรโมทคงไม่ได้แบบมี
อ๋อการโปรโมทแน่นอนค่ะตอนนี้จะไม่ได้เห็นภาพการโปรโมทค่ะ
อ่า
จริงๆจะอาจจะมีการในอนาคตอาจจะมีการเรียกมาตักเตือนหรือว่าพูดคุยส่วนตัวไหมคะพี่หน่องคะ
คือเนื่องจากว่าละครถ่ายเสร็จไปแล้วก็เลยคิดว่าตรงนี้มันยังไม่มีโอกาสได้เจอแล้วก็น่าจะเป็นสิ่งที่
ค่ะ
น้องอาจไม่ยังไม่มีโอกาสได้เจออะไรเลยค่ะ
เพราะน้องไม่ได้อยู่ในภายใต้สังกัดของพี่น้อง
ไม่ใช่ในสังกัดด้วยใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
หลังจากนี้เวลาเลือกนักแสดงมันมีผลกับการตัดสินใจของพี่หน่องไหมคะว่าเราจะต้องดูยังไงดีอะเพื่อป้องกันอะไรแบบนี้พี่หน่องมันสามารถทำได้มากน้อยแค่
ก็คือแค่ว่า
จริงๆเราการทำงานเราจะดูเรื่อง
ไหนอะคะ
character และความเหมาะสมของเนื้อเรื่องว่าคนนี้เหมาะกับเรื่องหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่า
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นนักแสดงหน้าใหม่เราเองก็เพิ่งรู้จักกันนะคะ
ค่ะ
อ่า
เราก็รู้สึกว่า มันค่อนข้างยากเหมือนกันนะที่เราจะได้ทราบ ในเรื่องส่วนตัวจริงๆแล้วพี่หน่องก็ไม่ค่อยได้ไปยุ่งกับเรื่องส่วนตัวใครเลย
อ่า
<laughs> ก็เลยไม่ค่อยทราบค่ะ
ถือว่าเป็น challenge เนาะพี่หน่องในฐานะผู้จัด
จริงๆพี่ว่าพี่รู้พร้อมทุกท่านเลย
ค่ะ
ตอนรู้เซอร์ไพรส์
ตอนรู้ก็ตอนแรกก็เป็นเงาเงาก่อนนะ
เงาเงาเงา
พี่น้องเลย
เป็นเงาเงาใช่ไหม
อ๋อ เงาเงาอยู่
ใส่ใจอยู่
ค่ะใส่ใจอยู่ค่ะ
พี่หน่องฝากถึงแฟนละครหน่อยเอ้ยแฟนซีรีส์หน่อยค่ะ
แฟนซีรีส์หน่อยค่ะ
เออเขาอาจบางที
ถ้าเกิด
เขา
ค่ะเผื่อเขามีคำถามกับเรื่องนี้กับตัวน้องเองอะไรอย่างเงี้ยพี่หน่องอยากสื่อสารอะไรกับคนดูบ้าง
จริงๆแล้วก็อยากให้ดูเรื่องราวและความสนุกของในเรื่องนะคะแล้วก็
ค่ะ
ในส่วนหนึ่งเนี่ยเนื่องจากน้องเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ มีไม่ได้เยอะก็อยากให้ เดี๋ยวลองติดตามชมค่ะก็ยังไงก็ติดตามชมซีรีส์ด้วยนะคะรีเซ็ต
ออน วันไหนยังไงคะ
ค่ะ
ออนมันจะวันไหนยังไงคะ
on ทุกวันจันทร์นะคะ สี่ทุ่มครึ่งค่ะช่อง 3 และไอชีอีนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ไหนนะคะ